สามารถเพิ่มความเร็วได้นะครับ ถ้าผมอ่านช้าไป ดาบครองราชัน ขอขอบคุณเพจด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ แกกล้าที่มาหลอกลวงน้องสาวของฉัน อ้า แกต่างหากที่ต้องคุกเข่าลง เป็ดไปไม่ได้ ทำไมพลังหมัดของแกถึงทรงพลังขนาดนี้ แกอ่อนแอเกินไปต่างหาก แกกล้าดียังไง เย่ซวน แกกล้าสังหารผู้อาวุโสหรอ แกกำลังจะกบฏ พี่ ผู้อาวุโสอยู่ที่นี่ ทิ้งฉันไว้แล้วหนีไปเถอะ ไม่ต้องห่วง ฉันอยากจะรู้สึกถึงการกบฏจริงๆ แล้วยังไง หรือว่าผู้อาวุโสอยากที่จะต่อสู้กับฉัน สู้ นั่นควรจะเป็นฉันมากกว่า เย่หลางมาที่นี่เพียงไม่กี่วันเท่านั้น และก็มาถึงระดับการเปลี่ยนแปลงหกแล้ว เจ้าชายเย่หลายคนถึงระดับการเปลี่ยนแปลงหกอย่างรวดเร็ว ใช้ความเร็วในการฝึกนี่สามารถกล่าวได้ว่าเป็นประวัติการณ์ในตระกูลเย่ ฉันใช้เวลานานมากในการไปถึงระดับการเปลี่ยนแปลงหก ฉันยังคงช้าอยู่บ้าง ถ้าไม่มีการต่อสู้ งั้นอย่าเสียเวลา เย่ซวน แกจะไปไหน ผู้อาวุโสปล่อยเขาไป ฉันกำลังจะไปถึงระดับจักรพรรดิตอนนี้ ถ้าเราฆ่ามันตอนนี้ ผู้คนจะบอกว่าฉันกลัว เดี๋ยวคุณมีปัญหาและทำให้ฉันดูเหมือนว่าไม่มีพลังที่จะต่อสู้ ฉันจะให้แกมีชีวิตอยู่กับน้องสาวต่อไปอีกหน่อยอย่างน้อย ฉันก็ใช้ประโยชน์จากแกในตอนนี้ ก็จบไปแล้วนะครับ ขออภัยเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ พอดีอยู่กับหลานนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะหนึ่งร้อยห้าสิบซับละอีกนิดเดียว ต่อไปก็อยากได้ถึงสองร้อยซับครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ